โดนไหมโดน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 มาไอ้ไอ้มาเรียบร้อยท่านผู้ชมฝายบ้านหนองกระทิงนะครับผมเนี่ยวันนี้ช่างมาน้ำน้อยเลยท่านผู้ชมเนี่ยช่างไม่ได้มาสามวันวันนี้มาดูนะผมเนี่ยโอ้โหดูท่านผู้ชมน้ำนิดเดียวเองอ่ะท่านผู้ชม <laughs> มันจะมีปลาไหมเนี่ยอย่างเงี้ยปลาถ้าถ้าลองน้ำไม่น้อยเงี้ยปลาขาวมันจะขึ้นมากวนนะครับผมเนี่ยอ่ะลองดูท่านผู้ชมเนี่ยสำหรับเหยื่อที่ช่างใช้ก็คือเนี่ยนี่เลยท่านผู้ชมเหยื่อตกปรากฏช่างสายล่านะครับผมเนี่ยนะแถมฟรีเหล็กเกี่ยวเหยื่อไปหนึ่งชิ้นนะผมอ่ะเดี๋ยวช่างขอเตรียมเหยื่อก่อนฮะแล้วเดี๋ยวเราลงลุยกันเลยท่านผู้ชมดูซิจะมีตัวไหมท่านผู้ชมเนี่ยไปลุยกันชมลงกันเลยนะท่านผู้ชมเนี่ยมาลองดูนะ มีตัวไหมอ่ะมา โอเคมา ลองดูนะถ้ามีตัวไม่นานนะครับผมขอให้มีตัวอย่างเดียว โดนไหมโดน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 มาไอ้ไอ้มาเรียบร้อยท่านผู้ชมมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาไอ้ครับผมมาแล้วโอ้โหเรียบร้อยโอ้โหดูนะฮะ <laughs> ตัวเกือบเท่าแขนผมนะใหญ่ครับผมนะไปแต้มแรกมาแล้วผมไปต่อฮะเรามาจัดตรงนี้กันบ้างนะฮะมันมีน้ำสองฝั่งนะครับผมที่ไหลลงนะ มาฝั่งนี้จะมีไหมนะท่านผู้ชม อ่าถ้าเรามันมีก็มีมันเหมือนกันนะฮะมา จัดไปเลย เนี้ย เข้าด้านใต้นี่แล้วโอ้โหตรงนี้ลึกแฮะโอ้ใช้ได้ มา ทีนี้รอดึงนะทีเนี้ย จะมีตัวดึงไหม อืมท่านผู้ชมมีตัวดึงท่านผู้ชมมีตัวดึง ปลาอะไรฮะ ปลากดหรือเปล่า สรุปแล้วนะผมเนี่ยมีตัวเดียวนะครับผมเนี่ยช่างดึงแค่ได้แค่ตัวเดียวเองนะผู้ชมอ่า ทีนี้ก็มีแต่ปลาขาวกวนกันโอ้โหกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเลยนะผู้ชมอ่ะดูผลงานนะครับผมเนี่ยอ่าช่างแช่น้ำแข็งแล้ว อ่าได้อีกครับผมโอ้ดูตัวแล้วผมไม่น้อยนะฮะนี่เลยท่านผู้ชมเนี่ยอ่าสวยๆครับผมใจผมเนี่ยเหยื่อตกปรากฏช่างสายล่าผมนะสนใจทักแชทเพจช่างสายล่าได้เลยผมสวัสดีครับ